การป้องกันอาชญากรรมตามสถานการณ์ โดยการที่จะช่วยลดโอกาสในการเกิดอาชญากรรมที่เริ่มศึกษาจากพฤติการที่นำไปสู่รูปแบบของการก่ออาชญากรรม โดยการทำความเข้าใจกับพฤติการเหล่านี้ แล้วใช้เป็นนกลไกในการนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อม โดยมีจุดมุ่งหมายในการลดโอกาสในการก่ออาชญากรรม การป้องกันอาชญากรรมตามสถานการณ์ จึงเป็นการป้องกันมากกว่าการลงโทษ หรือการจับผิดทางอาชญากร และเป็นการลดแรงจูงใจในการก่ออาชญากรรมในการกระทำความผิด กระบวนการลดโอกาสในการกระทำความผิดคือ มุ่งไปที่รูปแบบโดยเฉพาะของอาชญากรรม นำมาซึ่งการสร้างหรือสภาพแวดล้อมให้เป็นระเบียบ ตามลักษณะที่ควรจะเป็นอย่างถาวร ทำให้การก่ออาชญากรรม เป็นเรื่องยากมากขึ้น และมีความเสี่ยงหรือได้ไม่คุ้มเสีย มุ่งเน้นที่การสร้างกลไกความปลอดภัยที่จะช่วยในการปกป้องคน ด้วยการทำให้อาชญากรรู้สึกว่าพวกเขาอาจจะไม่สามารถที่จะก่ออาชญากรรมหรือจะอยู่ในสถานการณ์ที่คนร้ายอาจจะถูกจับหรือตรวจพบ ซึ่งจะส่งผลให้คนร้ายไม่เต็มใจที่จะกระทำความผิด และเป็นสาเหตุให้อาชญากรทุกคน จะประเมินโอกาสที่จะก่ออาชญากรรมได้ นโยบายการป้องกันปราบปรามมีดังนี้ ควบคุมและลดความรุนแรงของอาชญากรรม ให้ประชาชนรู้สึกว่าไม่เป็นภัยคุกคามต่อชีวิตและทรัพย์สิน ป้องกันอาชญากรรมจากสภาพสิ่งแวดล้อม โดยการจัดระเบียบพื้นที่เสี่ยง และแหล่งมั่วสุมเพื่อตัดช่องโอกาส และไม่เป็นแหล่งบ่มเพาะต่อการก่ออาชญากรรม พัฒนาระบบสายตรวจให้มีระบบความพร้อมและมีประสิทธิภาพในการระงับเหตุ และการบริการประชาชนด้วยความรวดเร็ว พัฒนาระบบศูนย์รับแจ้งเหตุทุกระดับ สามารถตอบสนองในการรับแจ้งเหตุในการช่วยเหลือ และแก้ไขปัญหาได้ทันเหตุการณ์ ยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ต่อนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ นำเทคโนโลยีมาใช้ในการปราบปรามเช่น ระบบกล้องวงจรปิด CCTV ระบบบอกตำแหน่งพิกัดหรือ GPS การประยุกต์ใช้โปรแกรมใช้งานบนโทรศัพท์มือถือ เพื่อให้ทราบถึงสถานการณ์แนวโน้มแผนประทุษกรรม เสริมสร้างการมีส่วนร่วมเครือข่ายภาคประชาชน และบูรณาการทุกภาคส่วน โดยเน้นชุมชนเข้มแข็งในการป้องกันอาชญากรรม ตามหลักการที่ว่า ประชาชนคือตำรวจคนแรก การวิเคราะห์อาชญากรรมให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ มันตรวจสอบจุดล่อแหลมหรือจุดเสี่ยงภายในพื้นที่รับผิดชอบ และกำหนดการตรวจให้กับสายตรวจโดยใช้นาฬิกาอาชญากรรมเข้ามามีบทบาทตัดวงจรในการเกิดอาชญากรรม โดยการใช้หลักทฤษฎีสามเหลี่ยมอาชญากรรม ทฤษฎีหน้าต่างแตกต่างๆเหล่านี้ และเป็นที่ยอมรับในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และนำไปสู่การปฏิบัติจริงอย่างได้ผลเป็นรูปธรรม ทฤษฎีต่างๆเหล่านี้นำมาใช้ในการป้องปรามเพื่อตัดโอกาสพวกมิจฉาชีพได้อีกช่องทางหนึ่ง สามารถทำให้ประชาชนมีความสุขลดความหวาดระแวงภัยอาชญากรรม สร้างความเชื่อมั่นให้แก่พี่น้องประชาชน การดำเนินการตามทฤษฎีสามเหลี่ยมอาชญากรรมนั้นจึงเกิดโครงการหลายโครงการตามมา โดยมุ่งหมายให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางในการมีส่วนร่วม เช่นโครงการน็อกดอ โดยให้ข้าราชการตำรวจทุกนายทุกฝ่ายงาน มีส่วนร่วมในการตรวจเยี่ยมพี่น้องประชาชน ภายในพื้นที่รับผิดชอบของแต่ละสถานีนั้นๆโครงการ People Station หรือสถานีประชาชน ให้พี่น้องชาวชุมชนดูแลกันเองภายในชุมชนของเขาเอง โดยให้ประธานแต่ละชุมชนทำการคัดสรรบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในแต่ละด้าน แล้วจัดตั้งเป็นคณะกรรมการโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุมชนสัมพันธ์คอยเป็นพี่เลี้ยงในการปฏิบัติอีกทางหนึ่ง โครงการ Empowerment มอบความรักคืนความสุขให้กับประชาชน เช่นถนนเยาวราชเป็นการสร้างจิตสำนึกในการข้ามถนน และความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับนักท่องเที่ยว ให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยใช้ดนตรีพื้นบ้านเป็นสื่อในการเข้ามาร่วมรณรงค์เป็นต้น แนวคิดในการป้องกันอาชญากรรม ใช้หลักการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมเป็นเครื่องมือในการประเมินสถานการณ์ทั้งภายในและภายนอกในองค์กร เพื่อช่วยในการกำหนด จุดอ่อน จุดแข็ง โอกาส ภัยคุกคามในการประเมิน ในแต่ละสภาพของแต่ละพื้นที่ที่รับผิดชอบแล้วนำมาปรับใช้เพื่อให้ทันกับสถานการณ์ในปัจจุบัน จุดอ่อนนั้น ผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้าหน่วยงานบางหน่วย ยังไม่สามารถบริหารงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ไม่มีการวางแผนระยะยาวอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำแผนแต่ขาดการขับเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพการควบคุมกำกับดูแล และประเมินผลยังขาดความสมบูรณ์และประสิทธิภาพที่ดี ระบบการบริหารงานบุคคล ยังไม่เอื้ออำนวยต่อการทำงานให้บรรลุผล ขาดแผนพัฒนาบุคลากรของหน่วยงานอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ การหมุนเวียนบุคลากรภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังไม่คำนึงถึงผลสัมฤทธิ์ของภารกิจหลัก และความสามารถของบุคลากร จุดแข็ง ในองค์กรของตำรวจเป็นหน่วยงานที่มีกำลังคนมากและมีหน่วยงานโดยเฉพาะสถานีตำรวจซึ่งมีที่ตั้งอยู่ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ มีหน่วยงานที่มีบุคลากรที่มีคุณภาพ และความสามารถเฉพาะตัวสูง มีระบบงานที่สามารถนำปัญหาของชุมชนหรือท้องถิ่น มาแก้ไขให้เกิดความพึงพอใจของประชาชนโดยตรง มีการทำงานที่ใกล้ชิดประชาชน ชุมชนและท้องถิ่น ให้องค์กรตำรวจได้รับความไว้วางใจ และความคาดหวังจากประชาชน โอกาส บทบัญญัติของกฎหมายเปิดช่องให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีโอกาสได้รับมอบหมายภารกิจที่สำคัญหลากหลาย สังคมให้ความสนใจในการทำงานของข้าราชการตำรวจเพราะการทำหรือไม่ทำหน้าที่ของข้าราชการตำรวจ จะมีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชน การพัฒนาการบริหารไปสู่หลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องปรับปรุงและพัฒนาการปฏิบัติภายในองค์กร เพื่อมุ่งสู่การมีประสิทธิภาพเกิดความคุ้มค่าและผลสัมฤทธิ์ ในภารกิจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีอำนาจตามกฎหมายที่คนในสังคมยำเกรงโดยเฉพาะคนร้าย ภัยคุกคาม ภาระหน้าที่ที่ร่อแหลมต่อการแสวงหาผลประโยชน์ ปัญหาอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ปัญหาสังคม อาทิเช่น ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ การค้ามนุษย์ ยาเสพติด อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่สามารถบริหารจัดการได้อย่างมีเอกภาพ เนื่องจากการแทรกแซงของฝ่ายการเมืองเป็นต้น สุดท้ายนี้ เพื่อนๆนนต.53 กลุ่มที่ 6 ทุกนาย อยากจะบอกเพื่อนๆว่าบทบาทหน้าที่ของคำว่าตำรวจ เป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประชาชน ปกป้องกฎหมาย มีระเบียบ วินัย ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา หลายครั้งหลายเหตุการณ์ที่ตำรวจต้องเอาชีวิตของตนเองเข้าแลกกับอาชญากร ทั้งที่ตนเองมีครอบครัวที่จะต้องดูแลอยู่ข้างหลัง แต่ตำรวจยอมแลกให้ได้เพื่อดำรงไว้ซึ่งกฎหมาย และความสงบสุขของพี่น้องประชาชน สิ่งที่ได้ตอบแทนจากความเสียสละคือ ธงไตรรงค์ สัญลักษณ์ของความเป็นชาติ สัญลักษณ์ของผู้กล้า ที่คุมร่างอันไร้วิญญาณของเพื่อนๆของเราคนแล้วคนเล่า ในการปฏิบัติหน้าที่แต่เรากับคำว่าตำรวจ เราภูมิใจที่อย่างน้อยเขาได้ทำหน้าที่สมกับคำว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือผู้ปิดทองหลังพระจนลมหายใจสุดท้ายของเพื่อนของเรา เขาไม่ต้องการให้ใครสรรเสริญ เขาไม่ต้องการให้ใครยกยอ เราขอแค่การให้เกียรติกับผู้เสียสละผู้กล้าพึงจะได้รับกับเขาเหล่านี้ สังคมตำรวจก็เช่นกัน ตำรวจที่ดีก็มีอยู่มาก ตำรวจที่ไม่ดีก็มีให้เห็น อย่างน้อย พวกเรา ชาวนดต 53/5 ทุกนาย จะขอยึดมั่นในอุดมการณ์ที่ฝังเลือด ฝังเนื้อพวกเรามาร่วมกว่า 30 ปี เพื่อจะลงไว้ซึ่งความยุติธรรม ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเราให้มั่นคงตลอดไป ขอขอบคุณครับ